ถึงบ้านกี่โมงบ่ฮู้เน่อ บ่าเดี่ยวยังอยู่พิษโลกอยู่เลยเจ้า เต้าตี้จ๋ำได้ฮู้สึกว่าบ่ได้มาพิษโลกเมินขนาด น่าจะประมาณ 6-7 ปี๋ละเจ้า วัดสีเหลืองๆ งามๆ นี่เป๋นวัดอะหยัง ใผฮู้ก็จ้วยเม้นบอกน้องจิมเน่อ ก่อนจะออกพิษโลกแลงนี่นะเจ้า น้องก็จะปากู้คนไปกิ๋นปิ้งย่างชาบูแหมละเจ้า ตึงหนีบ่ป๊นร้านนี้เลยเจ้า มิสเตอร์บีนชาบู สาขาพิษโลกเจ้า
ซุปอะไรนะคะ
หม่าล่าค่ะ
ซุปหม่าล่า มีทุกวันไหมคะ กุ้งดอง
18 ถึง 30 สิงหาคม
คลิปก่อนกิ๋นชาบูไปแล้ว คลิปนี้ก็จะมากิ๋นแบบปิ้งย่างเจ้า เป๋นปิ้งย่างถ้าจ๋ำบ่ผิดก็น่าจะ 289 เหมือนกั๋น เป๋นบุฟเฟ่ต์เหมือนกั๋นเจ้า สาขานี้ก็มีบุฟเฟ่ต์กุ้งดอง กุ้งแกะตวยเจ้า ใผตี้มักกุ้งนะเจ้า มาร้านนี้บ่ต้องแกะเลย เปิ้นแกะหื้อเฮาเลยเจ้า กุ้งตี้น้องสั่งมาเนี่ยมันก็คือรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์หื้อเลยนะเจ้า ในร้านนี้ก็คือกิ๋นได้หมดเลย ใผใค่อยากอะหยังก็ตักกิ๋นได้หมดเลยเจ้า
มีแค่มิสเตอร์บีนอย่างเดียว อันนี้นะ
ต๋อนมาเถิงหน้าร้านยังแอบกึ๊ดอยู่เลยเจ้า อันนี้มันเป๋นร้านชาบูแต๊ก้า มันหยังมาเหมือนร้านคาเฟ่ เปิ้นตบแต่งร้านน่าฮักดีเจ้า ตี้สาขานี้กุ้งดองเปิ้นแถมสาหร่ายมาหื้อตวยเจ้า แล้วก็มีกิมจิตวย น้องก็บ่ฮู้ว่ามันมีกี่สาขานะเจ้า ไหนใผเกยมากิ๋นร้านนี้แล้วก็เป๋นลูกก๊าร้านนี้พ่องเจ้า อยู่ตรงถนนพระองค์ขาว ตรงข้ามกับบุญถาวรพิษโลกนะเจ้า